สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ บ้านสวนเมลอนครับ วันนี้ผมพามาดูต้น Hops นะครับ ก็ ลงปลูกเมื่อวันที่หนึ่งเดือนพฤษภาคมนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ เท่าไหร่วะ อ่า วันที่ ยี่สิบเก้า นะฮะ เวลาประมาณหกโมงกว่าๆสามต้นเนี้ยนะครับ ต้นที่ใหญ่ที่สุดคือต้นนี้ ที่เห็นจุดๆนี่คือเป็นพวก สารที่ บำรุงต้นนะฮะ มีสามต้น ต้นนี้คือ พันธุ์ โอลิมปิกนะฮะ ซื้อมาสามต้น สามพัน เจ้าต้นนี้ตอนนี้เนี่ยความสูงนี่ <laughs> ขึ้นไปตรงนู้นฮะ ประมาณสองเมตรยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ใบค่อนข้างจะสมบูรณ์ เพราะว่า โอลิมปิกต้นนี้เป็นต้นเดียวที่ยอดไม่ได้รับความเสียหายจากวันที่เรา ใช้ยาฆ่าแมลงฉีดมันนะครับ ส่วนอีกสองต้นเนี่ยนะครับ ต้นเนี้ย มันคือ นิวพอร์ตนะครับ จะเห็นว่าใบมันเป็นสามแฉก แบบนี้ นะครับ เห็นไหมฮะ ที่ใบจุดๆนี้คืออะไร คือโดนพวกลายแดง เล่นงานนะครับ ก็มี ต้องดูแลมันนิดนึง แต่ว่ายอดใหม่นี้เริ่มจะโอเคละ เห็นไหมฮะ เขียวสวย ส่วนอันนี้นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงมันถูกหรือเปล่านะครับ เห็นเขาเรียกว่า cassage นะฮะ ตอนอันนี้ก็ยอดเสียหายเหมือนกัน แต่ว่าเริ่มแตกยอดมาใหม่ นะครับ ประมาณนี้ ผมปลูกในโรงเรือนเดียวกันกับบัตเตอร์นัท นะครับ ซึ่งเราย้ายมา สองโรงเรือนละ นะครับ โรงเรือนที่เราย้ายมาเนี่ย เพราะว่ามันออกลูกแล้ว การให้ปุ๋ยมันจะเป็นสูตรหนึ่งนะครับ แต่ว่าสูตรของโรงเรือนปัจจุบันเนี่ย มันเป็นเรื่องของสูตรบำรุงต้น แล้วก็เรื่องของการ ขยายใบเร่งแขนงนะครับ ก็เลยต้องย้ายมาอยู่โรงเรือนนี้ ถามว่าดูแลยากไหม ตอนแรกที่ปลูกเนี่ยก็ เข้าใจว่าจะต้องกังวลเรื่องอุณหภูมิ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยช่วงเดือนพฤษภานะครับ ก็ต้นต้นเดือนเนี่ยอุณหภูมิที่สวนอยู่ประมาณสักสี่สิบ สามสิบเก้า แต่ในโรงเรือนก็จะร้อนกว่าประมาณ สองถึงสาม องศา สังเกตว่ามันก็โตได้ปกตินะครับ ปกตินี่คือปกติในแบบที่ผมเข้าใจนะ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้ามันอยู่ในสภาพอากาศที่มันดีกว่านี้เนี่ย มันจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าโดยสรุปคือโตได้นะครับ จะเห็นว่าอย่างต้นของโอลิมปิกเนี่ย ก็จะเริ่มมี มีดอก มันเป็นดอกเล็กๆ เป็นตุ่มดอกเล็กๆตามข้อ นะครับ ทีนี้ผมเห็นคนอื่นเขาปลูกกันเนี่ย เขาจะปลูกกันแบบปล่อยให้มันขึ้นไปสูงมากๆเลยนะฮะ ก็โดยแนวทางเนี่ยถ้าเราเอาเรื่องของการปลูกพืชเถาอย่างที่ผมทำกับเมลอนหรือว่า บัตเตอร์นัทเนี่ยคือจริงๆถึงจุดหนึ่งเราจะตัดยอดเพื่อให้มันแตกตาแตกแขนงออกอย่างนี้ นะฮะ ซึ่งการแตกออกเนี่ยแน่นอนว่า เราอาจจะเอาแขนงมันไปชำได้ นะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในจุดนั้น แผนคร่าวๆคือผมอาจจะเอาออกนอกโรงเรือนนะฮะแล้วก็ปลูกให้มันสูงขึ้นไปแบบที่คนอื่นเขาทำกัน ตามสถิติเท่าที่ฟังคนปลูกท่านอื่นนะฮะก็จะบอกว่า ประมาณสองเดือนหลังจากลงปลูกเนี่ยมันจะมันจะให้ดอก เพียงแต่ว่ากระถางที่เราใช้เนี่ยมันเป็นกระถางสิบนิ้วไงเป็นกระถางเล็กเดี๋ยวอาจจะต้องย้ายอีก step หนึ่งไม่รู้ว่าต้นจะช้ำหรือเปล่า นะครับก็เดี๋ยวค่อยหาวิธีกัน ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็อัปเดตให้คนที่อยากปลูก Hops ได้ดูนะครับเป็น คอนเทนต์ที่ พูดถึงเรื่อง Hops เรื่องเดียวเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ ก็ลองปลูกดูลองหามาปลูกดูนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ